มันที่งามเนาะ คุณงามแท้งามนะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม มันที่งามเนาะ เออพี่น้องเด้องามบ่งามบ่งามบ่โอเคเด้อพี่น้องเด้อโอเคโอเคบ๊ายบาย แต่หากแบบเอาไปโซโอเคแต่เอาไปบูชาบ่ได้พี่น้อง เอาไปบูชาแบบใส่อันนั้นน่ะไปบูชาสะโทสะหยังเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องงามบ่ผู้ใดว่างามก็คลิกไลค์ ค่อยดีเด้อ แล้ววันละปลูกกกหนึ่งแล้วมันละเพใหญ่ สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่เนี่ย งามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่พี่น้อง งามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่พี่น้องพุ่นน่ะงามแท้งามนะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม บ่สิมีเป็นแกนแบบไปหว่านพี่น้อง มันแต่ขุดเอาตื้อเป็นแนวนี้เนาะนี่หน้าวันเป็นแนวนี้ มันน่ะดอกมันงามแท้งามพี่น้อง อ่าฮะ ดอกงามแท้ แต่หากแบบเอาไปโซโอเค แต่เอาไปบูชาบ่ได้พี่น้อง เอาไปบูชาแบบใส่อันนั้นน่ะ ไปบูชาสะโทสะหยังเนาะพี่น้องเนาะ ป้าสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ กกดอกไม้อยู่อเมริกาเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เอ้งามอ่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ แต่บ่มีแก่นไปปลูกคันแก่นมันแล้วเขาจะต้องได้ไปเอาอัน นั่นมันนี่แหละนี่ สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่นี่ นะ แต่บ่มีแก่นไปปลูกคันแก่นมันแล้วเขาจะต้องได้ไปเอาอัน นั่นมันนี่แหละนี่บ่สิมีเป็นแก่นแบบไปหว่านพี่น้อง มันแต่ขุดเอาตื้อเป็นแนวนี้เนาะนี่นายวันเป็นแนวนี้ มันน่ะดอกมันงามแท้งามอ่ะพี่น้อง คันเป็นดอกแล้วมีแต่ดอกพี่น้องบ่มีอันนั้น เป็นดอกแนวนี้ให้น่ะนะ งามแท้งามว่ะพี่น้องเอ้ยตรงนี้นะ ป้าสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ กกดอกไม้อยู่อเมริกาเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่หากแบบเอาไปโซโอเค แต่เอาไปบูชาบ่ได้พี่น้อง เอาไปบูชาแบบใส่อันนั้นน่ะ ไปบูชาสะโทสะหยังเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่นี่ นะ เออพี่น้องเด้องามบ่งามบ่งามบ่โอเคเด้อพี่น้องเด้อโอเคโอเคบ๊ายบาย สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่เนี่ย สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่เนี่ย พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพุ่นน่ะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่เนี่ย พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพุ่นน่ะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม เห็นยัง มันตายตายแล้วปีหน้าเกิดตึมมาสั่น ก็โอเคได้อนะพี่น้องเนาะค่อยว่าเนาะ อ่าฮะ เรื่องงามแท้ยัง มันตายตายแล้วปีหน้าเกิดตึมมาสั่น ก็โอเคได้อนะพี่น้องเนาะค่อยว่าเนาะ งามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่พี่น้อง แล้ววันละปลูกกกหนึ่งแล้วมันละเพใหญ่บ่สิมีเป็นแกนแบบไปหว่านพี่น้อง มันแต่ขุดเอาตื้อเป็นแนวนี้เนาะนี่หน้าวันเป็นแนวนี้ มันน่ะดอกมันงามแท้งามอะพี่น้องเอ้งามอะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ งามแท้งามอะเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่เนี่ย พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพุ่นน่ะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม เอ้งามอ่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะงามแท้งามอ่ะพี่น้องดอกไม้เห็นบ่เนี่ย คุณงามแท้งามนะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม คันเป็นดอกแล้วมีแต่ดอกพี่น้องบ่มีอันนั้น เป็นดอกแล้วนี่เห็นไหม งามแท้งามว่ะพี่น้องเอ้ยตรงนี้นะ อ่าฮะ เรื่องงามแท้คุณงามแท้งามนะ มันเป็นแบบสีแดงซ้ำมาอย่างนี้แหละพี่น้อง งามงาม เห็นยัง มันตายตายแล้วปีหน้าเกิดตึมมาสั่น ก็โอเคได้อเนาะพี่น้องเนาะค่อยว่าเนาะ